รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อาการปวดเมื่อย ปวดตามตัว ปวดต้นคอ ปวดไหล่ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา และปวดเข่า เกิดขึ้นได้กับทุกคน ขอแนะนำน้ำมันนวดทายะ ซึ่งพัฒนามาจากสมุนไพรโบราณ เป็นสูตรลับสมัยรุ่งเรืองวัดเส้าหลิน เพียงทาโดยไม่ต้องนวด ด้วยคุณค่าของสมุนไพรกว่าร้อยชนิด และเทคโนโลยีจากการสกัดที่ทันสมัย ทำให้มีอนุภาคเล็กระดับนาโน ช่วยซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ออกฤทธิ์ในทันที มีส่วนช่วยคลายอาการปวดข้อ ปวดเข่า ปวดอักเสบ ปวดศีรษะ มือเท้าชา ไมเกรน และออฟฟิศซินโดรมได้อย่างน่าทึ่ง
รู้สึกดีหายไปแบบไม่รู้เรื่องเลยอะทุกวันนี้ไม่ต้องไปพึ่งยาคลายเส้นแล้วค่ะ
พอมาเจอน้ำมันทายะนี่ทามันก็หายปวดตอนแรกก็ยังคิดว่าตัวเองอุทานไปหรือเปล่าทาเช้ากลางวันเย็นปวดตอนไหนฉันก็ทาตอนนั้นน่ะจนทุกวันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ปวดอีกแล้วค่ะ
ตรงที่มีอาการอย่างเงี้ยครับเราทาไปเลยเพื่อช่วยลดอาการอักเสบ
คือเย็นแบบที่ว่าเหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลยอะค่ะมันเย็นแล้วมันสบายแล้วมันรู้สึกโล่งแล้วกลายเป็นว่าปวดแล้วมันมันลดลงมันเบาลงอะค่ะ
ปวดมานานทรมานมานานต้องลองแล้วคุณจะรู้เองว่า ทายะดีอย่างไร
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ ปกติน้ำมันนวดทายะ หนึ่ง ขวดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สาม ขวด ลดพิเศษจากปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ ของแท้ต้องน้ำมันนวดทายะเท่านั้น
คุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยอาการปวดอาการเมื่อยอาการอักเสบแต่ละอย่างเริ่มต้นหรือว่าบางคนเป็นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลตั้งแต่วัยรุ่นเลยดีกว่านะครับวัยทำงานนะครับผู้สูงอายุซึ่งอาการเหล่านี้โอ้โหพอเป็นทีนะมันก็รู้สึกว่าโอ้โหมันทรมานร่างกายเหลือเกินแต่วันนี้ครับผมมีสิ่งที่พิเศษกว่านั้นที่จะมาบรรเทาได้ทั้งเรื่องของการปวดอาการเมื่อยต่างๆรวมไปถึงอาการอักเสบไปด้วยแล้วบอกเลยว่าสิ่งนี้นะน่าอัศจรรย์มากๆเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันนวดทายะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสารสกัดที่พัฒนามาจากสมุนไพรโบราณนะคะ
อืม
ในยุครุ่งเรืองของวัดเส้าหลินซึ่งต้องบอกว่าโหวันนี้ค่ะคนที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าการแก้อาการปวดเมื่อยต่างๆที่หลายๆท่านเป็นอยู่ ลุกก็โอย นั่งก็โอยมีปัญหาปวดไขข้อหรืออาการปวดต่างๆ
อืม
วันนี้ค่ะเรามาไขความลับนี้กันขอต้อนรับเลยนะคะสำหรับคุณกมลรัตน์ฉัตรเรืองกมลค่ะ หรือว่าคุณเบบี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
คุณ
ค่ะ
ับ
เบบี้ขอแนะนำตัวนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
น้ำมันนวดทายะซึ่งจะเป็นผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้เราแล้วก็รวมถึงไขอาการปวดเมื่อยของเราด้วยน้องเคน
อืม ครับ ครับผม อันดับแรกถามก่อนเลยครับว่าสูตรนี้มาตั้งแต่สมัยวัดเส้าหลินเลย
เป็นสูตรลับสมัยรุ่งเรืองของวัดเส้าหลินค่ะ
อืม
ค่ะนำมาพัฒนา
อ๋อ
โดยการพัฒนาเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาถึง สิบสี่ ปี
ครับ
โดยนำเอาสมุนไพรต่างๆจากทั่วโลก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย
ค่ะ
อืม
จีน ยุโรป ตะวันออกทั้งหมดเนี่ย ค่อยๆเติมสูตรเข้าไปจนกระทั่งวันนี้กลายเป็นสูตรที่มีประสิทธิภาพมากค่ะ
พอพูดถึงสูตรลับยุครุ่งเรืองสมัยของวัดเส้าหลินแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าที่มาที่ไปล่ะคะคุณเบบี้มันมันไปมายังไง
อืม
ค่ะ ก็สูตรนี้ค่ะ ผู้ผลิตเนี่ยค่ะ ได้ไปเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของของศาสตร์มวยจีน
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยอยู่กับมวยเส้าหลินมานานมาก จนกระทั่งเปิดสอนนะคะที่อเมริกา แล้วผู้ผลิตก็ได้เข้าไปเรียนรู้นะคะ จนกระทั่งได้ไปพบสูตรอยู่สูตรหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันดีมากตรงที่ว่าเวลาคนที่จะไปฝึกมวยจีนนะคะ
อืม ค่ะ
จะเริ่มต้นด้วยการฝึกวิชาหนึ่งที่เราเรียกว่าวิชาฝ่ามือทรายเหล็ก โดยมีกระทะเราเคยดูหนังจีนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ในกระทะเนี่ยค่ะจะมีพวกหิน มีทราย มีกรวด
อืม
มีของแข็งนะคะ
โอ้
แล้วก็จุดจุดไฟอุ่นๆอยู่ตลอดเวลาใต้
ค่ะ
ครับผม
กระทะ วิธีฝึกเนี่ยค่ะจะต้องเริ่มต้นจากการที่เอามือเนี่ยค่ะจิ้มเข้าไป
โอ้โฮ
ครับ
นะคะ ในของร้อนเหล่านี้
ค่ะ
อ้อ
นะคะ พอร้อนจนกระทั่งทนไม่ไหวนะคะ
อืม
เอามือออกมาเนี่ยมันก็จะเกิดอาการปวดเส้นเอ็นหรือว่าร้อนพุพอง
ค่ะ
ครับ
นะคะ แล้วอันนี้แหละค่ะไฮไลท์เลยก็คือจะมีไหอยู่ไหหนึ่งที่เป็นวัตถุดิบนะคะที่ที่เป็นสูตรของสมุนไพรอยู่ในรูปของของโคลนนะคะ
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้อยู่ในรูปของน้ำ
อืม
นะคะแล้วก็เอาขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเรียกว่า
อืม บรรเทา
โบกที่มือเนี่ย
พอกไว้เลย
พอกไว้เลยประมาณอย่าง
ค่ะ
ครับ
นั้นนะคะ ให้มันเกิดอาการสลายพังผืด
อ๋อ
นะคะ แล้วก็ลดอาการปวดบวมอักเสบ อาการแสบ
ค่ะ
ครับ
ร้อน พอหายแล้วนะคะ ก็เอาไอ้ไอ้วัตถุดิบเนี่ยลงไปในไหเหมือนเดิม
อ๋อ
อา
แล้วก็ไปฝึกใหม่
ค่ะ
คือเหมือนกับในหนังหรือว่าภาพยนตร์ที่เรามีการเห็นกัน
นะคะ ถูกค่ะอย่าง
อือฮึ
คือเหมือนกับว่ามาจากเรื่องจริงที่ผ่าน
นั้นเลย ค่ะ
อืม
มาเขาเป็นอย่างงี้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะบรรเทาอาการได้จริงด้วย
ค่ะ
ถูกค่ะ
อ
อืม
นะคะ
า
ค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็เลยเป็น เป็นที่ต้องการของศิษย์
ครับ
ศิษย์ไม่ว่าจะเป็นศิษย์นอกศิษย์ในก็ตามเนี่ยอยากได้สูตรนี้
อ
นะคะ
ว่าแบบอุ๊ย
า
แต่ไม่ใช่ว่า
ทำยังไงกันยังไง จะได้ไปทำบ้างอืม
อ่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ จะได้สูตรนี้นะคะ
อ
ค่ะ
อ่าเป็นศิษย์ในถึงจะมีโอกาสได้
า
อืม
สูตรนี้กลับ
ครับ
ค่ะ
มานะคะ แต่ แต่สูตรนี้พอได้กลับมาแล้วเนี่ยค่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเอามาใช้ได้เลย
อืม
นะคะมันจะต้องมีการเอามาพัฒนาอีกมากขึ้น
อ๋อ
ครับ
อืม
มากขึ้น
ผม
นะคะ อย่างที่บอกว่าก็ใช้เวลาถึง สิบสี่ ปี
อืม
นำเอานวัตกรรมนะคะที่เป็นนาโนเทคโนโลยีนะคะ
ค่ะ
อืม
ผ่านเครื่องกรองไวน์นะคะ แล้วก็ทำให้อนุภาคเขาเนี่ยเล็กขนาด ศูนย์จุดสองห้า ไมครอน
โอ้โฮ
ก็
ศูนย์ จุดสองห้า
ใช่
ไมครอน
ใช่ค่ะ ซึมตั้งแต่ผิวหนังเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ
โอ้โหลงลึกเลย
ลงไปช่วยลงลึกเลย วันนี้มันจึงกลายเป็นน้ำมันนวดทายะที่ที่ทำหน้าที่ได้ดี
ครับ
มากๆนะคะ
อืม
ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงเรื่องสมุนไพรที่โอ้โหมันเต็มโต๊ะขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะเรายังมีความรู้สึกจากผู้ใช้จริงที่ก่อนหน้านี้บอกเลยค่ะว่าปวดสารพัดเลยแต่พอได้มาเจอกับน้ำมันนวดทายะเขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ชื่อณัฐออมตันตินันทรค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ทำงานบริษัทมา ยี่สิบ กว่าปีอะค่ะ ก็คือมันก็จะปวดที่คอที่หลังอะค่ะ ซื้อยาทานหนักๆเข้าก็ไปโรงพยาบาลเอกชนก่อน ปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นที่คอ ต้องผ่าตัดโดยการถ่างกระดูกที่ต้นคอขันน็อต แล้วก็เลยถามหมอว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยจะเดินได้ไหมหมอบอกว่าก็อาจจะเดินได้หรืออาจจะเดินไม่ได้ แล้วค่าใช้จ่ายก็สูง ก็เลยแบบกลัวมาก แล้วทีนี้ก็ฟังรายการวิทยุพี่สาวก็ฟัง เขาก็บอกว่าเนี่ยลองไปซื้อน้ำมันทายะทาดูสิ คนเขาใช้แล้วทาแล้วดีนะ แล้วหายอะไรหายปวดนะอะไรเงี้ย พอมาเจอน้ำมันทายะนี่ทามันก็หายปวด ตอนแรกก็ยังคิดว่าตัวเองอุทานไปหรือเปล่า ทาเช้ากลางวันเย็น ปวดตอนไหนฉันก็ทาตอนนั้นน่ะ จนทุกวันนี้ก็ ไม่ไม่ได้ปวดอีกแล้วค่ะ
ชื่อปุญญิสาตัปปนิยกุล เป็นพนักงานบริษัทค่ะ เราก็จะต้องใช้เมาส์จับมันทั้งวันนะคะ ตั้งแต่เช้าจนเย็นเช้าจนเย็นทุกวัน จนวันหนึ่งมันกลายเป็นนิ้วล็อกโดยที่เราไม่รู้ตัว ของชิ้นเล็กๆ พวกคีย์การ์ด พวกเส้นผมหยิบจับไม่ได้ค่ะ มันจะปวดมาก จนต้องไปโรงพยาบาล คุณหมอก็เลยให้เป็นยาสลายพังผืดฉีดเข้าไปที่ข้อนิ้วนะคะ อยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนก็กลับมาเป็นอีก คราวนี้ไปพบหมอหมอนัดผ่าค่ะ นัดผ่าแต่ที่เราเป็นเนี่ยมันมือขวา มือที่เราต้องใช้งาน ก็มาเจอน้ำมันทายะทาจนชุ่มเลย แล้วก็บริหารนิ้วโดยการแบบเหมือนกับกรีดนิ้วอย่างเงี้ยค่ะ จนมันคลาย ตอนนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ โดยที่เราไม่ได้ต้องไปผ่า เพราะถ้าผ่าก็เป็นหลักหมื่น เหมือนชีวิตไม่ได้มีเรื่องของนิ้วล็อกแล้วก็แขนชาเลย
ชื่อป้าบัวค่ะ มาทำงานเป็นแม่บ้านที่เจริญนคร ปวดคือปวดหัวเข่า คือว่าเดินมาก เดินขึ้นเดินลงชั้นห้า มันจะปวดตรง ไอ้ร้อยหวายนะคะ ปวด ปวดมากเลย แม้จะเหยียบไปที่แบบแข็งนิดนึงอะลงไม่ได้น้ำตาร่วงเลยค่ะ ผลสุดท้ายพอได้เจอทายะนี่แหละ รู้สึกดีหายไปแบบไม่รู้เรื่องเลยอะ ทุกวันนี้ไม่ต้องไปซื้อพึ่งยาคลายเส้นแล้วค่ะ มาใช้ทายะ ดีค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ผมได้ฟังขนาดนี้ ตอนนี้ผมนึกถึงคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่บ้านผมครับ ก็คือคุณแม่ผมเอง
ค่ะ
คือตอนนี้คุณผู้ชมครับ คุณแม่ผมบางทีก็จะบ่นเนาะว่าแบบเฮ้ยตอนนี้รู้สึกว่าปวดหัวจังเลย รู้สึกเหมือนปวดไมเกรนบ้างละหรือบางทีเหมือนอายุคุณแม่ผมก็เริ่มเยอะแล้วเนาะ
อืม
เดินขึ้นบ้านเดินลงบ้านเดินไปขายของหรือกระทั่งดูแต่มือถือดูหุ้นไง
อืม
โอ้โห
ค่ะ
ดูแล้วก็เครียด เห็นตัวเลขก็เครียด เครียดไม่พอ พิมพ์อีกนั่งเทรดหุ้นอีกแม่ผมอาการแบบนี้มาหมดเลยฮะทั้งไมกงไมเกรนนิ้วลงนิ้วล็อกตัวนี้ช่วยได้ไหมครับ
ช่วยได้เลยค่ะ
ยังไงฮะ
ค่ะ ก็ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการสลายพังผืดปรับไหลเวียนเลือดลดอาการปวดอักเสบ
อืมโอ้โหครบเลยนี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณแม่ผมชอบแน่นอน
ไม่ต้องนวดก็ได้ถูกต้องไหมคะแค่ทาลงไปด้วยความที่โมเลกุลเขาเล็กถึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดสองห้า ไมครอนเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ก็เลยซึมลึกแล้วก็เข้าไปแก้อาการได้อย่างตรงจุดเลย และอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือสารสกัดเนี่ยเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่ามาจากทั้งประเทศจีน ไทย ญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศทางแถบตะวันตกอีกด้วยค่ะ บัวหิมะช่วยลดอาการอักเสบ สรรพคุณเป็นยาเย็น ปรับการไหลเวียนเลือด โสมดำ ปรับการไหลเวียนเลือด สลายเลือดคั่ง ทำให้ผิวชุ่มชื้น กำยานอียิปต์ ช่วยคลายเครียด ผ่อนคลาย ช่วยเรื่องทางเดินหายใจ เลือดมังกร ช่วยผสานแผล สมานผิว ฟื้นฟูเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ ทองพันช่าง ขับลม ขับพิษ แก้ช้ำใน ไขข้ออักเสบ โรคผิวหนังต่างๆ วานิลามาดากัสการ์ ลดความตึงเครียด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ยูคาลิปตัส ลดอาการอักเสบ แก้อาการหวัดคัดจมูก ไพล สลายเลือดคั่ง ลดปวด ฟกช้ำ เคล็ดขัดยอก แก้เหน็บชา และสมุนไพรไทย จีน ระดับราชวงศ์ อีกรวมกว่า หกสิบเจ็ด ชนิด
โอ้โหคุณผู้ชมครับประสิทธิภาพดีขนาดนี้ปัจจุบันนี้ลองกันไปหรือว่าใช้กันไปเท่าไหร่แล้วครับ
เกือบแสนคนแล้วค่ะ
โห
เกือบแสนคนคุณผู้ชมครับนั่นแปลว่าการันตีถึงคุณภาพนะครับกับคนไทยทั้งประเทศกว่าเกือบแสนคนขนาดนี้ดังนั้นวันนี้ผมขอโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ ก็วันนี้มารายการนี้แล้วก็จะให้โปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆสำหรับวันนี้เลยค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ ปกติน้ำมันนวดทายะ หนึ่ง ขวดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สาม ขวด ลดพิเศษจากปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ ของแท้ต้องน้ำมันนวดทายะเท่านั้น
และช่วงนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ใช้จริงกันดีกว่าครับที่ได้มีการใช้น้ำมันทายะสมุนไพรโบราณสูตรลับสมัยรุ่งเรืองวัดเส้าหลินกันครับ
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญท่านนี้ของเราคุณผู้ชมรู้จักกันดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นนักแสดงตลกอาวุโสที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการค่ะ
ครับผม อืม
ขอต้อนรับคุณตุมตามเชิญยิ้ม สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ับ นี
โอ้โหเห็นพี่ตุมตามบอกว่าสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะมาตลอด
่
แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังมีอาการปวดเมื่อยเลยใช่ไหมคะ
เบื้องหลังอะไม่ทราบไม่เคยเปิดหลังดูเลย
<laughs> หมายถึงว่าก่อนหน้านี้
อ๋อ
ก่อนหน้านี้
ปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า
ไปเอ่อเดินขึ้นเขาลงห้วยเวลาถ่ายละครมันก็ต้อง
ครับ
ค่ะ
มีนั่นบ้าง โอ้ ยังไม่เจอสรรพคุณอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของทายะนี่ผมปวดมากนะ
ค่ะ มีอาการเรียกว่าโอ้โหตอนนั้นปวดเรื้อรังเลยใช่ไหมคะ
งองอไม่ได้โทษ งอไม่ได้
โอ้โห ปัญหาเรื่องการงอหัวเข่าผู้ใหญ่หลายๆท่านเป็น
อ๋อ
พอดีไปเตะฟุตบอลแล้วก็ไป
ครับ
ค่ะ
เจอเพื่อนในวงการด้วยกันเนี่ย
อืม
คุณวิทย์ไฮเปอร์
ค่ะ
อืม
เขาใช้ เขาใช้อยู่บอก
อ๋อ ค่ะ
อาลองอันนี้ดูสิ
ครับ
อืม
ก็ลองลองทาดู
ค่ะ
ตอนนั้นเริ่มต้นทาจุดไหนก่อนเป็นจุดแรกเลยครับ
ทาแล้ว หัวเข่าเลยครับตรงที่เป็นลูกสะบ้าเนี่ยตรงลูกสะบ้าเนี่ย
อา
อืม
ตรงเส้นอ่าการรับการส่งของเขาอ่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ก็ทาทานั่งสักสามนาทีได้ไหมมันยังไม่เย็นเลยนะ
อา
อืม
มันมันสักห้านาทีได้มันจะมี
ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกเย็นเย็นเอาแล้ว
ค่ะ
อาเริ่มแบบ
อ๋อ
เริ่มมาแล้ว
เริ่มเริ่มมาแล้วท่า
ครับ
ค่ะ
นี้เริ่มขยับเข่าเริ่มขยับเข่าเอ้ยได้ผลนี่
อืม
อืม
ก็เลยขออนุญาตเขาบอกทาหลังให้กูทีได้ว่างอะ
อ๋อ
อา อันนี้คือแค่ทานะ ยังไม่ได้ทำอะไร
<laughs> ยังไม่ได้ขอเข้าไปบ้าน
อา โอเค
อืม
แค่ขอทาตรงนั้นก่อน
ขอทาตรงนี้ก็เอ้ยก็ได้นี่หลังจากนั้นก็ขอเข้ามาทาทุกวันเลยครับขวดที่
ค่ะ
ครับ
ไอวิทย์เนี่ย
อ๋อ ขวดที่คุณวิทัยเปิด
ถูกใจเลย
ยื่นให้ลองกลาย
อย่าใช้
ครับ
เป็นว่า
คำว่าขอใช้คำว่ายึดมาเลยแล้วกัน
ครับผมยึดฮะตอนนี้พอทาก็ก่อนนอน
อา
เย็นซ่าขวดเล็กๆจิ๋วๆเงี้ยพลา
ครับ
ค่ะ
นุภาพสุดยอดจริงนะผมบอกให้ผมใช้อยู่จริง
อืม
เรียกว่าติดตัวไว้ตลอดเลย
ครับ
ติดฮะเวลาเข้าสนามบอลต้อง
ค่ะ
ต้องมี
ต้องมีแล้วดมให้มันชื่นใจ
อ้อ
ร่างกายมัน
โล่ง
โล่ง
ใช่ไหมครับ?
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับผมว่าน้ำมันนวดทายะเนี่ยไม่ต้องไปซื้อยาหม่องซื้ออะไรเราไม่ได้ว่าเขานะแต่เนี่ยผลลัพธ์มันออกมาสุดยอดเลย
อืม อา
ปวดบวมยอกเคล็ดอะไรต่างๆมาหายหมดคุณจะเป็นลมเนี่ยนะคุณเปิดแค่นี้ซื้อหนักๆโล่งใช้เถอะครับคนอายุห้าสิบขึ้นหรือว่าอ่อนกับผมหรือว่ามากกับผม
ได้หมด อา อืม
ค่ะ
นั่งแล้วโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเงี้ยอย่าไปร้องให้ภรรยาเห็น
อืม
ทาเองเลย
อา
ทา
ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะ คุณตุมตามมายืนยันการันตีถึงผลลัพธ์กันขนาดนี้แล้ว ถึงตาคุณผู้ชมแล้วค่ะ ที่จะมาทดลองใช้น้ำมันนวดทายะในการแก้อาการปวดเมื่อยค่ะ
ชื่อสนะสุวรรณโนครับผมชื่อเล่นชื่อทอมครับเป็นนักแสดงอิสระครับทุกวันถ้าว่างจากเสร็จงานนะครับก็จะไปเตะบอลกับพวกพี่ๆครับทีมผมเนี่ย Seeker Star เอฟ ซี นี่ก็คือเป็นทีมเกี่ยวกับพวกพี่ๆดาราพี่น้องในวงการนะครับฟุตบอลเนาะทุกๆคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีเหตุปะทะกันบ้างจุดที่เรื้อรังนานที่สุดก็จะเป็นหัวเข่าครับกับข้อเท้าทายะเนี่ยมันดีกว่าตัวอื่นจริงๆลองนวดลองคึงลองดูครับผมมันมันบรรเทาขึ้นมันค่อยๆมันค่อยๆดีขึ้นนะครับข้อเท้าเนี่ยมันใช้งานได้ดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็หัวเข่าเนี่ยจากที่เส้นผมก็จี๊ดเหมือนกันเวลาลงน้ำหนักทุกวันเนี่ยมันมันไม่ต้องมาพะวงแล้วครับแล้วก็สูดดมก่อนนอนอีกครับหลับสบายมันผ่อนคลายครับจากที่ผมเป็นภูมิแพ้เป็นหอบต้องพ่นยาก่อนนอนทุกคืนนะครับจนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพ่นยาลองเปิดใจดูผมว่ามันมันจะดีสำหรับทุกคนครับผม
จริยาใจหานนะคะ อาชีพช่างตัดผมค่ะ ปัญหาคือนิ้วล็อกค่ะ คือเราจับไดร์มากแล้วเราดึงผม มันคือกำกำงองอตลอดอะค่ะ เป็นตรงนี้จุดแรก แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มมาเป็นที่แขน อุ้ยทรมานมากนอนไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะปวดแล้วก็เป็นมาก มันถึงอาการบวมแล้วก็ต้องหยุดทำงาน มันจะปวดแป๊บๆก่อน แล้วทีนี้พอเราทำงานทุกวันทุกวันเราต้องยกปัตเตอร์เลียนไงคะ มันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็พอดีพอเจอคุณน้องแนะนำให้ก็เลยลองใช้ดู ก็ดีขึ้นไม่ต้องไปฉีดยาแล้วไม่ต้องไปหาหมอต่อ ปกติจะต้องไปโรงพยาบาล ไปหาหมอฉีดยาเข้าเส้นสองสามครั้งมันก็เป็นเงินหลายตังค์เนาะสำหรับเรา เพราะวันหนึ่งเราก็จะได้ไม่ได้มากเท่าไหร่ ลองใช้ดูแล้วเราก็จะรู้ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ครั้งสองครั้งก็จะเห็นผลแล้วค่ะ
ชื่อณัฐการสนอเกียรติค่ะ ประกอบธุรกิจส่วนตัวค่ะ ลักษณะก็คือปวดหัว แต่ว่าปวดหัวถึงขนาดที่ว่าเป็นไมเกรน ก็ไปพบคุณหมอแล้วก็บอกว่าเป็นขั้นที่ว่าทานยาไม่หาย ต้องไปฉีดยาเพื่อระงับปวด แล้วก็เวลาปวดเนี่ยก็คือ เอ่อมันจะตาผ้าตามัว แล้วก็มีอาเจียนออกมาด้วย ขึ้นสุดแล้วไม่มีทางลงเลย คุณแม่ค่ะ เป็นคนเอามาให้ลองใช้ เราทาบริเวณด้านหลังต้นคอ แล้วก็ใช้สูตรดม ช่วงที่ไมเกรนแรกๆเนี่ยกำลังจะขึ้นนะคะ คือมันยังไม่ปวดสุดเนี่ย เราก็รีบทาก่อนเลย มันเบาลง เพราะว่าตัวยาเนี่ยมันเป็นสูตรเย็น คือเย็นแบบที่ว่าเหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลยอะค่ะ มันเย็นแล้วมันสบายแล้วมันรู้สึกโล่ง จากที่ไม่เคยว่าถ้าเกิดปวดแล้วมันจะปวดขึ้นไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย พอมาลองใช้ตัวนี้แล้วกลายเป็นว่าปวดแล้วมันมันลดลง มันเบาลงอะค่ะ
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ ปกติน้ำมันนวดทายะ หนึ่ง ขวดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สาม ขวด ลดพิเศษจากปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ ของแท้ต้องน้ำมันนวดทายะเท่านั้น
ชื่อน้องค่ะ อาชีพทำอาหารค่ะทำกับข้าวเป็นแม่ครัว แล้วเมื่อก่อนนี้ก็เลี้ยงหลาน แล้วก็อุ้มหลาน เวลาหลานงอแงหลานอะไรเงี้ยค่ะ ก็อุ้ม แล้วพอตอนหลังลูกชายบอกว่าแม่มาช่วยทำอาหาร เพราะว่าผมเปิดร้านอาหารที่บางสีเมือง ชื่อร้านกอกุ้งเก๋าแม่มาช่วยหน่อย ก็เลยโอเค เดี๋ยวแม่ลงมาช่วย ก็เลยให้ทำกับข้าวมั่งย่างกุ้งมั่ง มันก็ปวดตรงหัวไหล่ แล้วก็ต้นคอ บางทีก็ลามลงมาถึงหลัง อุ้มหลานเลี้ยงหลานก็ปวดเมื่อย ก็จะให้ลูกๆทาให้มั่ง บางทีก็แฟนทาให้ แต่คือเป็นคนติดความหอมของทายะอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพร ตัวเองก็ชอบสมุนไพรอยู่แล้ว ก็เลย เออ สูดดมพอดมแล้วมันก็แบบ มันชื่นใจมันโล่งมันเบาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพกติดตัวประจำไปไหนมาไหนก็จะพกทายะ ใช้ดีมากค่ะ
นิชกุลปัตมุกสิริครับผมปัญหาของผมเนี่ยหลักๆแล้วผมจะเป็นคนออกกำลังกายก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการอักเสบตามกล้ามเนื้อตามจุดต่างๆนะครับที่เล่นก่อนหน้าที่จะมาเจอทายะผมก็ไปหาหมอแล้วก็ไปหาหมอนวดทายายาแก้ปวด ทานยาด้วยครับครบหมดเลย ครับผมก็มันช่วยได้ในระยะสั้นๆคนรู้จักแนะนำมาครับให้ไปลองใช้ดูตัวทายะช่วยได้ดีมากครับก่อนออกกำลังกายผมจะใช้ก่อนหนึ่งครั้งเพื่อช่วยลดอาการอักเสบแล้วก็ตรงที่มีอาการอย่างเงี้ยครับเราทาไปเลยก็แนะนำครับว่าอยากให้ตัวนี้นะครับเข้ามาช่วยดูแลสำหรับคนที่มีอาการใกล้เคียงหรือว่ามีอาการเหมือนผมนะครับ
ชื่อธัญพัฒน์นะคะ ธนโชติเทนศิลป์หรือว่าเรียกง่ายๆว่า ดี เจ เอ นะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเอง ย้อนไปก็คือ สาม ปีที่ผ่านมา เขาบอกว่าอัตราที่จะเดินเหมือนเดิมมันจะไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเป็นเข่าที่เขาบอกว่าลุกก็โอยนั่งก็โอยเนี่ยแหละค่ะเป็นอาการคนนี้โดยตรง จนมาจัดรายการอยู่ที่นี่ที่สบายดี มีคนแนะนำบอกว่าเนี่ยมีน้ำมันตัวหนึ่งนะ ตอบสนองในเรื่องของการปวดได้ด้วย ลองใช้ดู จากเข่าที่เวลาลุกขึ้นปุ๊บมันดังป๊อปก๊อบแก๊บแก๊บมันก็รู้สึกมันจะเริ่มเบาลงเบาลงจากที่เราเหยียดขาเมื่อก่อนไปวัดทิ้งนั่งไม่ได้เลย การยืดขาขึ้นการนั่งสบายขึ้น น้ำมันนวดทายะตัวนี้ตอบโจทย์ให้กับสำหรับคนที่มีอาการปวดนะคะ โดยเฉพาะคนนี้ปวดเรื่องเข่า ปวดมานาน ทรมานมานาน ต้องลองแล้วคุณจะรู้เองว่า ทายะดีอย่างไร
และในช่วงนี้ครับเราก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้เห็นถึงวิธีการใช้งานของน้ำมันนวดทายะแบบนี้จริงๆบางคนบอกว่าอาจจะปวดตามจุดต่างๆที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะปวดตรงบริเวณคอบ่าไหล่หรือจุดไหนก็แล้วแต่
ค่ะ อืม
ดังนั้นในวันนี้ครับคุณเบบี้อยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยนะครับก็เลยได้มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากทางศูนย์มาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณเบบี้ได้มีการแนะนำสักนิดนึงครับ
ค่ะท่านนี้ก็เป็นคุณหมอพอสนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำศูนย์ค่ะ
ได้น้ำมันนวดทายะไปแล้วจะไปทำยังไงในการ
อืม ใช้ยังไง
ถูกต้องนะคะ
อืม
แล้วก็มีน้องนางแบบของเราด้วยโอเคค่ะ
ขอทริคนิดนึง โอเคครับ
ยินดีครับ เป็นกันเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของคอบ่าไหล่
โอ้โห
โดยเฉพาะออฟฟิศซินโดรมวิธีการใช้น้ำมันนวดทายาก็ให้เรานะครับหยดใส่ฝ่ามือนะครับ
โรคฮิต ค่ะ
ประมาณสัก ห้า หยดนะครับ ผมว่ากำลังดีนะครับ
ค่ะ
ห้า หยด จากนั้นนะครับก็ลูบฝ่ามือของเรานะครับ แล้วก็ทาไปบริเวณที่เรามีอาการนะครับ ตึงเกร็งต่างๆ ที่มีอาการปวดนะครับ โดยเฉพาะอาการบริเวณบ่าของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงต้นคอด้านหลังตรงนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็ทารูปให้ทั่วนะครับ
อ๋อ คุณผู้ชมคะระหว่างที่คุณหมอพอสทาลงไปแบบนี้สายตาเรามองลงไปนี่คือเขาซึมซาบเร็วมาก
ครับ
ห้าหยดเมื่อตะกี้นี้คือซึมลงไปและไปช่วยบรรเทาอาการปวดให้กับน้องนางแบบของเราแล้วที่ทำได้ขนาดนี้คุณผู้ชมเพราะว่าโมเลกุลเขาเล็กมากๆ
ครับ อืม
เพียงแค่ ศูนย์ จุดสองห้า ไมครอนเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากลองต้องลองจริงๆ ที่สำคัญเรายืนกันอยู่ข้างๆแบบนี้
ครับ
ผ่อนคลายสบายใจไปด้วย
กลิ่นหอมมาก
ถูกต้องคือกลิ่นหอมและทำให้รู้สึกว่าเราสดชื่นและผ่อนคลายจริงๆ มันเฟรชขึ้นจริงๆค่ะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอาการนะครับที่คนสูงวัยนะครับเป็นกันเยอะมากก็คือเรื่องของอาการปวดเข่า
อืม
ค่ะ
หรือเข่าเสื่อม
ถูกต้องเลยค่ะ
ครับ
นะครับหลายคนอาจจะมีอุบัติเหตุด้วยนะนะครับเพราะว่าการปวดมันเกิดได้สองอย่างก็คือหนึ่งอุบัติเหตุกับในเรื่องของความเสื่อมของร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือพฤติกรรมที่เราทำงานทุกวันทุกวันก็ทำให้เกิดอาการข้อต่างๆมันเสื่อมลงได้นะครับการใช้ก็เหมือนเดิมนะครับให้เราหยดน้ำมันทายะนะครับใส่ฝ่ามือบริเวณฝ่ามือเราประมาณห้าหยดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการทาไปที่หัวเข่านะครับด้านหน้าของเรา
ค่ะ
นะครับลูบไปให้ทั่วนะครับ หลังจากนั้นนะครับจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ต้องทานะครับก็คือตรงใต้เข่านะครับ
อ๋อ
ประมาณห้าหยดนะครับ
อืม
เราก็ทาประมาณใต้เข่าตรงนี้
คือตรงข้อพับใต้เข่าใช่
ใช่
เอ็น
ไหมครับ
ครับแล้วก็
เอ็นหลังเข่าเลยค่ะ
เอ็นหลังเข่า อา
ลูบให้ทั่วรอบเข่าเลยนะครับ
ค่ะ
ตรงเข่าเนี่ยมันจะมีในเรื่องของกระดูกอ่อนด้วยแล้วก็เป็นพวกเส้นต่างๆนะครับที่จะทำให้เกิดอาการอักเสบหรือเจ็บนะครับทาน้ำมันทายะนะครับซึ่งมีสมุนไพรดีๆจะเข้าไปดูแลฟื้นฟูซ่อมแซมให้กับข้อเข่าของคนสูงวัยที่มีอาการปวดอยู่ครับก็จะเสริมให้อีกนิดนึงสำหรับแต่ละจุดนะครับก็พยายามทาให้ได้อย่างน้อยสามเวลา
อืม
อืม
นะครับถ้าทาได้สามเวลาเนี่ยมันจะครบของโดสของตัวสมุนไพรที่มันจะเข้าไปดูแลได้เต็มที่
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
โอ้โห ในการแก้อาการต่างๆที่คุณผู้ชมรู้สึกว่าปวดอยู่บริเวณนั้นที่ล้างคุณหมอแนะนำเลย
อืม
เช้ากลางวันเย็น คุณผู้ชมทาแบบ
ได้ครับ
ได้
นี้เลยค่ะ และขณะนี้นะคุณผู้ชมขาหลายๆคนบอกว่า โอ้โห อยากใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายให้คุณเบบี้ได้ฝากดีกว่าว่า
อืม ครับ
วันนี้ใครที่ชมอยู่มีปัญหาในการปวดต่างๆนะคะ รวมไปถึงอยากจะซื้อฝากคนที่เรารัก
อืม
วันนี้ อยากให้คุณเบบี้ได้ฝากเลยค่ะ
ฝากนิดหนึ่งครับ
ค่ะก็ฝากน้ำมันนวดทายะนะคะที่มีคุณภาพดีแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องนิ้วล็อกมือชาปวดข้อปวดเข่าไมเกรนออฟฟิศซินโดรมนะคะซื้อไปใช้ค่ะแล้วจะรู้ว่ามันดียังไงนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะอยากบอกต่อผู้คนเองนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นว่าแบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับ วันนี้อยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคุณโทรมาก่อนก็ได้ ใช้เองก็ได้ครับ หรือว่าจะซื้อไปให้กับร้านนวดที่คุณไปประจำ
ค่ะ
ช่วยนวดให้ก็ยิ่งดีคุณผู้ชมครับ
อืม
ความพิเศษขนาดนี้ โปรโมชั่นพิเศษมากดังนั้นพลาดไม่ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณเบบี้ แล้วก็คุณหมอพอสที่มาให้ความรู้รวมถึงโปรโมชั่นดีๆกับคุณผู้ชมด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ครับยินดี
ขอบคุณค่ะ
ับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
มากครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนี้ค่ะ คุณผู้ชมพลาดไม่ได้เด็ดขาดกับโปรโมชั่นพิเศษที่สุดที่เรามีมาฝากกันในวันนี้ค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดสำหรับ หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรเข้ามาในตอนนี้ ปกติน้ำมันนวดทายะ หนึ่ง ขวดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ซื้อ สาม ขวด ลดพิเศษจากปกติ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้น คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ ของแท้ต้องน้ำมันนวดทายะเท่านั้น